อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราก็มาหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยกันนะคะ ซึ่งนักเรียนดูได้ในหนังสือหน้า 72 และ 73 ค่ะ วันนี้ครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุด 10 ข้อจาก 15 ข้อนะคะ เราเลือกทำแค่ 10 ข้อเท่านั้นค่ะ ขั้นแรกขีดเส้นหน้าเขียนวันที่ก่อนนะคะ ให้เรียบร้อย เส้นหน้า ขีดเส้นหน้าก่อนนะคะ ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็มาหาค่าประมาณกันเลยค่ะ หาค่าประมาณนะคะ นักเรียนเลือกเลยว่าจะทำข้อไหน เพราะมีตั้ง 15 ข้อ แต่เลือกทำแค่ 10 ข้อใช่ไหมคะ ครูจะเลือกทำเป็นตัวอย่างให้ข้อที่ 1 นะคะ เขียนเลขข้อไว้ด้านหน้าเส้นเลยนะคะ และเขียนโจทย์เลยค่ะ ข้อที่ 1 คือ 19.7 นะคะ 19.7 มาแสดงวิธีคิดกันเลยค่ะ เขียนว่าวิธีคิดนะคะ เราจะมาหาค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยนี้กันค่ะ ซึ่ง 19.7 19.7 อยู่ระหว่างอะไรบ้าง มาดูนะคะ อยู่ระหว่าง 19.7 ของเราเนี่ย เป็นค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วย เพราะฉะนั้นมันใกล้ใครระหว่างนะคะ ถ้าน้อยลง ด้านขวาของหน่วยก็คือหลักหน่วย หลักหน่วยคือใครคะ คือ 9 ใช่ไหมคะ หลักหน่วยคือ 9 เพราะฉะนั้นด้านขวาของเลข 9 คือเลขอะไรคะนักเรียน คือเลข 7 นั่นเองค่ะ คือเลข 7 ใช่ไหมคะ คือเลข 7 นะคะ คือเลข 7 เพราะฉะนั้น 7 เนี่ย มาดูว่า 7 ของเราเนี่ย เราจะปัดขึ้นหรือปัดลงได้นะคะ เราเรียนรู้กันไปแล้วว่า ถ้าเป็นจำนวน 0 1 2 3 4 จะปัดลง และถ้าเป็น 5 6 7 8 9 จะปัดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเลขของเราก็จะอยู่ระหว่าง 19 กับ 20 ค่ะ ทศนิยมจะหายไปเลยใช่ไหมคะ ถ้าปัดลงก็จะเป็น 19 ถ้าปัดขึ้นก็จะเป็น 20 นะคะ จำนวนเต็มหน่วยนะคะ เราก็ดูที่หลักหน่วยให้เต็มที่หลักหน่วย คำว่าเต็มหน่วยก็คือให้เต็มให้สุดท้ายคือเป็นหลักหน่วยนะคะ โอเค บรรทัดต่อมาค่ะ เลขโดด เลขโดด ในหลักส่วน10ในหลักส่วน10ในหลักส่วน10นะคะ คือใคร หลักส่วน10ก็คือทศนิยม1ตำแหน่งนั่นเองค่ะ ก็คือ7ใช่ไหมคะ ส่วน10หมายถึงอะไร ก็คือเศษ7ส่วน10เศษ7ส่วน10คือเท่าไหร่คะคุณครู ก็เท่ากับ 0.7 นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เราจะมาพิจารณา7กัน ดังนั้น 19.7 ของเราเนี่ยจะประมาณเป็นเท่าไหร่ ค่าประมาณนะคะ เป็นคลื่น2เส้นนะคะ เป็นคลื่น2เส้น ถ้าขีดเส้นตรงจะเป็นเครื่องหมายเท่ากับให้นักเรียนใส่ให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น7เนี่ย 19.7 จะใกล้เคียง 19 มากกว่า หรือจะใกล้เคียง 20 มากกว่าคะ ถูกต้องค่ะ 20 นะคะ ปัดขึ้นเนื่องจาก 5 6 7 8 9 จะปัดขึ้นนะคะ เราพิจารณาตัวเลขในหลักทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะเราต้องการให้เต็มหน่วยนั่นเองค่ะ คราวนี้ก็ตอบนะคะ ตอบ 20 แบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วย ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียนลองไปทำต่อเลยค่ะ วันนี้ส่ง 10 ข้อนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม